สวัสดีค่ะซูเลียนพญานาคนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ ปัญหาที่เจอบ่อยๆระบบทางเดินอาหาร ระบบลำไส้ค่ะ กระเพาะอาหาร แน่นเฟ้อเรอเปรี้ยวค่ะ แสบ กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ริดสีดวงทวารค่ะ เรื่องริดสีดวงทวารบอกตรงๆนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนไม่กล้าบอกค่ะ แต่เกือบทุกคนเป็นนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ เราสามารถปรึกษากันได้ค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เวกิเวล่าค่ะ เห็นชัดเนาะทุกคนเคยทานและสามารถแนะนำให้คนที่เรารักได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ค่ะ เวกิเวล่าของเรานะคะ ก็จะมีตัวสำคัญก็คือจะมี FOS ค่ะ เป็นฟรุกโตโอลิโอซัคคาไรด์ค่ะ ตัวนี้จะปรับสภาพสมดุล ปรับสภาพแบคทีเรียในลำไส้ของเราค่ะ ให้สมดุลนะคะ แล้วก็จะมี ที่สำคัญส่วนผสมสำคัญที่สุดก็คือจะมีเขาเรียกว่าเป็น wheatgrass powder ค่ะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นผงใบอ่อนข้าวสาลีสกัดเย็นนะคะ ซึ่งจะมีคลอโรฟิลในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวคลอโรฟิลเนี่ยค่ะจะเขาเรียกว่าจะมีโมเลกุล จะมีรูปร่างโมเลกุลคล้ายกับเม็ดเลือดแดงของเราอะค่ะ ทานแล้วก็จะดื่มเป็นประจำจะทำให้เม็ดเลือดแดงเราแข็งแรงด้วยนะคะทำงานได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ของเราก็จะมีมอนโตเดรกตินนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นค่ะ แล้วก็แบบไม่อ่อนเพลีย แล้วก็จะมีอะโลเวล่าค่ะ ก็จะมีว่านหางจระเข้ ซึ่งว่านหางจระเข้นี่จะมีวิตามินนะคะ แล้วก็กรดอะมิโนหลายชนิดมากๆ และก็มี bee pollen นะคะ bee pollen นี่ก็จะมีวิตามินแร่ธาตุและมีคุณประโยชน์ให้กับร่างกายค่ะ ที่สำคัญก็จะมีแคลเซียมด้วยนะคะ ช่วยบำรุงกระดูก วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงส่วนประกอบสำคัญก็คือตัว wheatgrass เนี่ยค่ะ ตัว wheatgrass powder เนี่ยค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมีแบบ เขาเรียกว่าจะมีคลอโรฟิลอยู่ในนั้น จะช่วยปรับสิ่งสำคัญก็คือจะช่วยปรับสมดุลเลือดของเรานะคะ จะช่วยแบบทำให้ เขาเรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือดเราคงที่ด้วยนะคะ แล้วก็สมานแผลได้เร็วขึ้น แล้วก็ การหมุนเวียนระบบเลือดจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในการปกป้องการต่อต้านการเกิดมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็กำจัดโลหะหนักที่อยู่ในร่างกายเรา แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้ระบบการทำงานของหัวใจของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถทำให้ควบคุมระดับความดันเลือดของเราด้วย เพราะว่าตัวนี้เกี่ยวกับระบบเลือดของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ วันหนึ่งนะคะทานได้ประมาณ2ซองนะคะ2ซองก็คือ ช่วงท้องว่างนะคะก่อนตอนเช้าหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนก่อนเข้านอนสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงค่ะทานได้ ตัวนี้นะคะจะทานกับน้ำแร่ Beyond Water ของเราดีมากๆเลยนะคะใช้น้ำปริมาณ 150 ถึง 250 ml แล้วแต่ท่านจะชอบนะคะน้ำปริมาณนี้เทผง เวกิเวล่าของเราแล้วก็เชคนะคะทานรสชาติดีมากๆค่ะสดชื่นมากๆด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็คุยกันสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เราก็จะเจอกันบ่อยขึ้นนะคะถ้ามีคำถามหรือต้องการความรู้เกี่ยวกับ สินค้าตัวไหนหรือว่าต้องการสั่งสินค้าออเดอร์ตัวไหนทักแชทมาได้เลยนะขอบคุณทุกท่านนะคะบาย